สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Rider ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ทุกคน ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งบิ๊กไบค์รถสปอร์ตและรถคลาสสิก ถ้าคุณคือสายซิ่งสายแรง หรือแค่รักการขับขี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกคลิปคือโลกของสองล้อที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันล่าสุด กับเจ้า สองพันยี่สิบห้า Suzuki Hayabusa GSX หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ อาร์ รถสปอร์ตทัวริงที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและพละกำลังที่เหนือชั้นในโลกของ Big Bike Suzuki Hayabusa รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี แบบ สี่ สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงหรือการขี่ทางไกลเป็นไปอย่างง่ายดายและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ หก สปีดให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และมีระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์แบบไม่ต้องบีบคลัตช์ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย เช่นระบบ Traction Control Engine Brake Control Power Mode Selector Cruise Control และระบบ Launch Control ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การขี่ของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ช่วยควบคุมความสมดุลของตัวรถในทุกสถานการณ์ หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที แสดงผลชัดเจนพร้อมเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Suzuki Mispin ตัวรถยังออกแบบให้มีความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล ด้วยเบาะนั่งที่นุ่มระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down จาก เค วาย บี และโช้คหลังแบบปรับระดับได้ทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านดีไซน์ยังโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงแอโรไดนามิกชุดแฟริงที่ออกแบบใหม่ให้แหวกกลมได้ดีกว่าเดิม และปลายท่อไอเสียแบบคู่สเตนเลสที่ทั้งสวยงามและเสียงเร้าใจ น้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถที่มีสมรรถนะระดับนี้ สำหรับราคาของ Suzuki Hayabusa GSX หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะเทคโนโลยีและประวัติศาสตร์ของรุ่นนี้ หากคุณคือคนที่หลงใหลในความเร็ว ความแรงและดีไซน์ระดับไอคอนิกนี่คือมอเตอร์ไซค์ที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณชอบฮายาบุสะสีไหนมากที่สุด และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม Bike Rider ตอนนี้คือเวลาที่เหมาะที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ